อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้มี flash sale นะ แล้วก็สิ้นสุดแค่เที่ยงคืนนี้เท่านั้น บรรยากาศเป็นใจครับ ฝนตกมาซื้อคอมมันได้นะครับผมก็สั่งหมื่นหนึ่งลด สองพัน สั่ง สองหมื่น ลด สามพัน ใน Shopee เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูงานวันนี้กันว่าวันนี้มีสเปคอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ใครมีโค้ดพิเศษโค้ดอะไรเงี้ยรีบกดได้เลยนะ แค่วันเนี้ยนะครับ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผม อ่ะโอเค ก็ถือว่า แปดจุดแปด ก็เอาง่าย flash sale ก็ถือว่าเป็นวันที่คุ้มค่าที่สุดอยู่แล้วนะครับ รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ flash sale นะอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูทีละเครื่องกัน เครื่องไหนถูกสุดวะวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าจะมีแต่เครื่องตึงๆอีกแล้ว อุ้ย อันนี้อันนี้นี่นี่ถูกสุด นี่นี่นี่เคสเนี่ย เคสตัวนี้คือ Hagrid จากซึนามินะครับ เวลาปิดกระจก เดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ดูเวลาปิดกระจกเนี่ย ปิดกระจกมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยกระจกมันก็จะเป็นอย่างงี้เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ตัวนี้เลย นี่ตัวเดียวกัน ลอกฟิล์มออก ลอกฟิล์มออก เนี่ยเห็นไหมเวลาปิดกระจกก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะโอเค แต่นี้เราเปลือย เปลือยไว้ก่อน แล้วก็ไปปิดกระจก แล้วก็ส่งออกอีกทีในห้องช่างนะครับ เครื่องนี้ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ โอ้โห สเปคเต็มอีกแล้วคุณผู้ชมครับ ซี พี ยู เป็น Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับ เป็นตัว หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก Apacer Nox เป็น แรม อาร์ จี บี นั่นเอง ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม จาก Tsunami นะครับ ในส่วนของเมมบอร์ดตัวนี้คือ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lighting ASRock Phantom Gaming นะเป็นตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเอง เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ จาก Hirsimi Read Speed สามพันห้าร้อย เมก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง จิก แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอตัวนี้คือ Zotac Gaming ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก เป็นตัว สอง พัดลม Zotac Twin แปด นั่นเองครับ อ่ะ โอเค ในส่วนของ Power Supply เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับ เคสตัวนี้ก็เป็น Tsunami Hagrid นั่นเอง พัดลมจะมีมาให้ สอง ตัวก็คือด้านหน้า สอง ตัว แล้วก็ติดตั้งชุดน้ำเข้าไป ใส่กล่องไฟด้วยนะเครื่องนี้ สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มที่รีโมทนะครับ นี่ตามนี้เลยโคตรสวย นี่ลองดูสีมิ้นท์ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะ เนี่ยกระจก แล้วก็ฝาปิดตรงนี้ก็เป็นกระจก ฝาปิดตรงนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มได้ สอง ตัว คือตรงนี้กับตรงนี้นี่เพิ่มได้ สอง ตัวนั่นเองนะครับ อ่ะจบเรียบร้อยนะ เครื่องนี้ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ทุกอย่างเครื่องนี้มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สั่งตอนช่วงโปร มันก็จะมีโปรต่างๆอีก อันนี้ผมพูดเป็นราคา original แล้วกัน เครื่องนี้ลูกค้าน่าจะได้ส่วนลดลงไปอีก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เฉพาะวันนี้นะ แปดจุดแปด ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้จะเป็นวันที่สั่งคอมพิวเตอร์แล้วคุ้มค่าที่สุดมากๆนะครับ เพราะส่วนลดมันเยอะจริง เครื่องนี้ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ สามสี่หกเก้าศูนย์ สเปคตัวเครื่องคือ Intel ไอ ห้า Gen สิบสาม ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก Thread Turbo สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรมตัวนี้เป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันหกร้อย จาก Acer Predator เป็นตัว Apollo นั่นเองนะ เป็นแรม อาร์ จี บี นะ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ปรับไฟได้นะครับ ชุดน้ำ ชุดน้ำตัวนี้เป็นของ Cooler Master Atmos นั่นเองนี่ผมลอกเทปให้ดู อย่างเงี้ยชุดน้ำสวยมาก แล้วก็ดูปั๊มน้ำเนี่ย ปั๊มน้ำเนี่ยมันเป็นแบบใสนะ โคตรสวยเลยนะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนของเมมบอร์ดตัวนี้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lighting ASRock Phantom Gaming นั่นเองครับ แล้วก็การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก Zotac Twin Edge เหมือนเดิมเหมือนเครื่องเมื่อกี้เลย แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะ ความจุก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิก จาก Hirsimi Read Speed สามพันห้าร้อย เมก ชุดสายถักนะครับ ลูกค้าเลือกมาเองนะ จริงๆสายถักสีดำก็มีขาย แต่เขาอยากได้ อ่า มีขาวๆไปตัดบ้างเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวผมลอกเทปให้ดูเลยดีกว่า จะได้ชัดๆ อ่ะ เครื่องนี้ อ่ะ โอเค นี่ สายถักของ Hyperzen นะครับ ยี่สิบสี่ pin เมมบอร์ด แล้วก็ แปด pin การ์ดจอนั่นเอง แล้วก็ power supply ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองนะครับ เคสตัวนี้คือ Panorama Gaming Case เป็นตัวมินินั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟผ่านซอฟต์แวร์ได้เลย อันนี้เป็นสีขาวใช่ไหม ถ้าคุณอยากได้สีอื่นคุณก็เปลี่ยนไปแค่นี้เอง เนี่ยเห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแค่นี้ หรือว่าจะปิดไฟมันมีโหมด off ด้วยเนี่ย off เห็นไหม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไฟแรม ไฟแรมก็เปลี่ยนได้นะ นี่โหมดของแรม สมมติว่าแรมตอนนี้มันเป็นสีฟ้าใช่ป่ะ ผมอยากให้มันเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็เปลี่ยนได้เห็นไหม เปลี่ยนได้หมดเลย มันมีซอฟต์แวร์ของมันอยู่ อ่ะ จบเรียบร้อยครับ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปี จบยาวทุกเกมอยู่แล้ว แล้วได้เครื่องสวยๆอย่างนี้ไปครอบครองด้วย ต่อมาครับ มาดูเครื่องนี้กันบ้างครับ เครื่องนี้นี่น่าจะ น่าจะสุดของวันนี้อีกแล้วกันนะครับ วันก่อนก็ห้าหมื่นกว่า เมื่อวานก็ห้าหมื่นกว่า วันนี้เท่าไหร่วะ โอ้ย วันนี้ไม่ได้แพงครับ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่น่าจะ น่าจะสุดของวันนี้แหละ เพราะว่าเวลาถ่ายงานผมประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมลอกให้ดู สี่หมื่นสามพัน เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนแล้วกัน เครื่องนี้ลูกค้าน่าจะสั่งมาจากใน ไอ จี นะ อยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่รู้อยู่จังหวัดไหนนะครับ ไอ จี ชื่อคุณอะไร พีซ เหรอ คุณพีซ นะครับ อ่ะ โอเค เครื่องนี้เนี่ยเป็น เอาราคาเต็มๆก่อนนะ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ อยู่กับ Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ นะครับ เป็นตัว สิบสี่ เจ็ดร้อย เป็นตัว Non F นั่นหมายความว่ามันมีกราฟิก on ซี พี ยู นั่นเอง ตัวนี้ ยี่สิบ Core ยี่สิบแปด Thread เดี๋ยวนะ เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะที่กล่องมันบอกว่า เท่าไหร่ ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ดีถ้าจำไม่ผิดหรือ ยี่สิบสี่ core ยี่สิบแปด thread เนี่ยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเทอร์โบ ห้าจุดสี่ นะถ้าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยแม่งลืมหลาย gen เกินนะครับอ่ะโอเคแล้วก็แรม นะครับแรมตัวนี้เป็น สามสิบสองจิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เป็นแรม อาร์ จี บี นั่นเองจาก เอ็กซ์ พี จี นะแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะครับความจุก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสองจิกจาก Hisinii นั่นเองครับ read speed สามพันห้าร้อย เมกนะชุดน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม เป็นตัว ซี เอส สามหกศูนย์ นะครับ ตามนี้ชุดน้ำเนี่ยเป็นท่อยางไฟ อาร์ จี บี นะชุดน้ำเป็นท่อยางไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ power supply ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับแล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เอ้ย บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม หมดเลยเว้ยวันเนี้ยเพิ่งสังเกตนะ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ASRock พี จี Lighting เหมือนเดิมนะเป็นตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ นะตามนี้ อ่ะโอเคครับแล้วก็ในส่วนของเคสเคสตัวนี้คือ Tsunami Vision ไอ วี นะ เป็นตัว สี่พัดลมที่ให้มาแล้วก็ sync ไฟทั้งระบบเหมือนเดิมตรงนี้ก็เป็น wave ไฟเหมือนเดิมตัวนี้ขายดีมากเลยเคสตัวนี้นะขายโคตรดีเนี่ยมันเปลี่ยนไฟได้เห็นไหมแล้วก็มันจะจับเสียงไฟมันจะจับเสียงมันก็ขึ้นเป็น wave เป็นอะไรของมันไปถ้าไม่ชอบก็ปิดได้นะตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีก็กดปุ่มตรงนี้ถ้าเปลี่ยนไฟในเครื่องก็กดปุ่ม ที่รีโมทแค่นี้เองนะครับปิดไฟเปิดไฟได้หมดเครื่องนี้ก็คือเน้นไป stream เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ย ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ เนี่ยนะครับเอ้ยไม่ใช่ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เป็นตัว non F มันมี Graphic on ซี พี ยู นั่นหมายความว่ามันสามารถใช้เทคโนโลยี Quick Sync ใน โอ บี เอส เนี่ยการทำงานร่วมกันระหว่าง ซี พี ยู กับการ์ดจอเนี่ยให้มันทำให้มันทำงานร่วมกันได้แต่ถ้า ซี พี ยู ที่มันมีรหัส F เนี่ยแปลว่ามันไม่มี Graphic on ซี พี ยู คุณต้องพึ่งบารมีแค่การ์ดจอ stream อย่างเดียวมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับการ์ดจอก็เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก นะเป็นตัว Zotac สองพัดลมนั่นเอง Zotac White Edition เป็นการ์ดจอสีขาวนะครับก็จบตามนี้เครื่องนี้ก็ สุดน่าจะสุดแล้วแหละสำหรับวันนี้ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่ะจบนะสามเครื่องสามตายวันนี้แล้วก็ฝากโปร แปดจุดแปด ไว้ด้วยแล้วก็มีลูกค้า request มาแล้วก็มีคำถามมาว่ากล่องอุปกรณ์เนี่ยให้ทั้งหมดไหมเนี่ยที่ตั้ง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 เนี่ย ผมถามคุณกลับได้ผมถามคุณกลับแล้วกันนะผมจะเก็บไว้ทำไมครับถูกไหมฮะผมต้องให้ลูกค้าอยู่แล้วให้ลูกค้าไว้เช็คประกันเช็คอะไรก็ว่าไปแล้วก็เวลาเคลมอ่ะมันจะได้ง่ายผมไม่อยากเก็บไว้อยู่แล้วพวกกล่องอุปกรณ์นะครับมันคือของลูกค้านะครับผมอ่ะโอเคตามนี้จบเจ้านะ แปดจุดแปด สุดแค่เที่ยงคืนนี้เท่านั้นวันนี้ของเดือนเป็นวันที่สั่งคอมและคุ้มที่สุดแหละยังไงก็ฝาก BossPC แล้วก็ สอบถามเพิ่มเติมติดขัดตรงไหนให้แอดมินดูแลได้เลยที่ BossPC ครับ